เมื่อได้รับทราบข่าวสารเหล่านี้ ก็พากันมา มีจิตใจยินดีที่จะมาร่วมสวดมนต์ ทำวัดเย็น แล้วก็สวดมนต์ ถวายพระพรเพื่อ เป็นถวายเป็นพระราชกุศลให้แด่องค์พาของเรา ซึ่งขณะนี้ทรง อาการประชวรอยู่ ก็อาศัยกำลังจิตกำลังใจ ในการสร้างคุณงามความดีจากผู้ที่ว่าตั้งตนไว้ดีแล้ว ตั้งตนไว้ชอบแล้ว ในการสร้างกุศลคุณงามความดี ดังที่ได้ยกเป็นหัวข้อขึ้นมา อัตตสัมมาปณิธีจา เอตัมมังคารมุตตมัง อันมงคลข้อนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรมศาสดาของเรา อันเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของเราชาวพุทธ และพุทธบริษัททั้งหลาย รวมไปถึงผู้มุ่งประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อให้หลุดพ้น จากวัฏสงสารทั้งปวง วันนี้ ได้มาเห็นศรัทธาญาติโยม ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆ ในเส้นทางที่จาริก ผ่านมานี้จากจุดเริ่มต้น จนมาเห็นสถานที่ตรงนี้ นั่นก็หมายถึง สถานที่ตรงนี้เป็น จุดศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ และก็ประชาชนชาวบ้านสันป่าหนาดของเรา แสดงให้เห็นถึงความ จงรักภักดี ความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา ศรัทธาในพระธรรมคำสอนที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้แล้วแก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย อันมีเทวดาและมนุษย์เป็นต้น และก็ได้ พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส ได้คอยนำพาศรัทธาญาติโยม จนสามารถ รวมเป็นกลุ่มเป็นก้อน ให้เกิดความศรัทธาสามัคคีเกิดขึ้นเป็น ชนกลุ่มใหญ่ แล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆ พร้อมกับได้รับโอกาส ที่คณะ พระธุดงค์ธรรมยาตราโครงการก้าวตามธรรมวันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีโอกาสมงคล ของพวกเราทุกคนที่ได้โอกาสมาร่วมกันประพฤติการปฏิบัติ บางคน ยังห่วง ยังอาลัย ยังเสียใจ ทั้งที่มีเวลาอยู่ ในการที่จะประพฤติคุณงามความดี อันสมบัติที่เราได้มานั่นคือความเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่า การที่คนเราทั้งหลายบุคคลมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นคือได้สั่งสมบุญเก่าไว้แล้ว ได้สร้างคุณงามความดีไว้แล้ว ได้รักษาขนบธรรมเนียมนั่นก็คือศีล เบญจศีลนั่นเอง ทุกข้อครบถ้วนบริบูรณ์จึงได้ สามารถเกิดมาเป็นมนุษย์สมบัติ ที่ครบถ้วน ทางอาการ 32 แต่ละบุคคลก็จะแตกต่างกันไป ด้วยความสมบูรณ์เหล่านั้นนั่นเอง บางคนเกิดมาก็มี รูปร่างหน้าตาสะสวยบ้าง บางคนก็เกิดมาขี้ริ้วขี้เหร่บ้าง บางคนมีฐานะยากจน บางคนมีฐานะร่ำรวย ซึ่งก็เป็นปกติเป็นธรรมดา ในสิ่งที่เราทั้งหลาย เคยได้สร้างสมมา มากน้อยแตกต่าง แล้วก็คละเคล้ากันไป เหมือนกับวันนี้ที่ เราทั้งหลาย ทั้งพระภิกษุสงฆ์ภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาคฤหัสถ์ฆราวาส ญาติโยมชาวบ้านสันป่าหนาด มีโอกาสได้มารวมตัวพร้อมกันณสถานที่ตรงนี้ ธรรมดาแล้ว มันยังไม่ใช่เวลา แต่ด้วยเนื่องเหตุอันเป็นพิเศษ ผลที่ได้ก็คือ ทุกคนซึ่งมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว ตั้งมั่นในการสร้างคุณงามความดี มีทาน ศีล ภาวนาเป็นต้น จึงได้มารวมตัวกัน วันนี้เห็นกิจกรรมที่เกิดขึ้น การได้สวดมนต์ การได้นั่งฟังธรรม การได้สมาทานศีล อันบุญที่เรา ตั้งมั่นปรารภไว้แล้ว บางท่าน ได้แจ้งเข้ามาว่า ได้เตรียมตัวไว้ตั้งแต่วันสองวันที่แล้ว ที่จะตั้งแต่ได้ยินข่าวว่าจะมี คณะ จาริกธุดงค์เพื่อที่จะมาปรากฏณวัดสันป่าหนาดของเรา เมื่อได้ยินคำนี้ได้ยินอยู่ไกลๆหรอก ก็เลยรู้สึกขึ้นมาในหัวอกหัวใจทันทีว่า ชาวบ้านสันป่าหนาดของเรานี้ไม่ธรรมดา ชาวบ้านหมู่บ้านนี้ เดิมทีตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว มันรู้สึกขึ้นมาในใจนะ เป็นหมู่บ้านที่ มีจิตใจ รักพระพุทธศาสนารักวัดวาอาราม รักการสร้างคุณงามความดี นั่นหมายถึงการทำบุญ นั่นหมายถึงการให้ทาน นั่นหมายถึงการรักษาศีล นั่นหมายถึงการ ปฏิบัติภาวนา กิจกรรมของวัดเมื่อรู้ข่าวว่าจะมี งานบุญ หรือว่ากิจกรรมดีๆอันเป็นมงคลเกิดขึ้น ชาวบ้านหมู่บ้านนี้จะไม่เคยทอดทิ้งวัดวาอาราม และสิ่งที่ได้เห็น เมื่ออาตมาเองพร้อมทั้งคณะสงฆ์ ได้ก้าวเข้ามา ในย่างก้าวแรก ก็ได้มองเห็นสถานที่มองมาเห็นวิหาร ปรากฏว่าเห็น นั่งร้านกำลังตั้งอยู่ มีผูกเชือกโยงเพื่อที่จะขึ้นไปทำงานบนที่สูง แล้วก็ได้มองไปรอบๆก็ปรากฏว่า วิหารอยู่ข้างๆนี้ กำลังจะได้รับการบูรณะเกิดขึ้น นั่นก็เกิดจากการนำพาของครูบาอาจารย์ที่ ท่านอยู่อาศัยประจำดูแลอยู่สถานที่ตรงนี้ได้นำพาศรัทธาญาติโยมรวมทั้งทายกทายิกา ผู้มีความตั้งมั่น ศรัทธาในการที่จะร่วมบุญร่วมการก่อสร้าง ปักหลักปักฐานวัดวาอาราม ซึ่งเป็นเครื่องหมายของพุทธศาสนาของเรา นั่นก็รวมไปถึงการสร้างคุณงามความดีการสั่งสมบารมีของเรา ไว้ในภพชาตินี้ ไม่ว่าภพชาติก่อนเราจะได้สร้าง สั่งสมบุญกุศลมาบ้างแล้วก็ตามจนสามารถได้มาเกิดเป็นมนุษย์ และมีอาชีพการงานสาขาอาชีพต่างๆบางคนก็สามารถส่งลูกส่งหลานเรียนจนถึงจบปริญญาจบ ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก สามารถได้รับราชการ สามารถได้เข้าทำงานในบริษัทดีๆเงินเดือนแพงๆแม้ว่าพื้นฐานของชาวบ้านเราจะเป็นคน ที่มีพื้นฐานการทำ เกษตรกรรมอยู่บ้างทำไร่ทำสวนทำนาเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว นั่นก็ตามฐานะในเบื้องต้น แต่ด้วยกุศลผลบุญที่เราได้สั่งสมมาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้สั่งสอนไปแล้วว่าให้ บุคคล ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี ให้มีความเพียร ให้ขยันทำมาหากิน ขยันทำงานขยันฝึกฝนอบรมตน ประกอบสัมมาอาชีพ ซึ่งหลายที่หลายทางนักปราชญ์หลายท่าน ก็เคยได้กล่าวไว้แล้ว ในหลายเรื่องหลายอย่างดังคนที่ไม่ได้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา ซึ่งเห็นต่าง ไม่ได้ตั้งตนไว้โดยชอบ ไม่ได้มีความเลื่อมใสในศาสนา ไม่มีความเลื่อมใสในพระธรรมคำสอน ก็ย่อมที่จะประพฤติตนแตกต่างออกไป บางคนก็ไป ทำเรื่องไม่ดี บางคนก็ ประกอบธุรกิจผิดประเภท ผิดข้อบทกฎหมาย บางคนก็ ก่อเรื่องราว ทำร้ายร่างกายจนไปถึงชีวิต ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน มากมายหลายสาเหตุ ที่ยกนำมาอ้างกล่าว เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นก็คือ สำหรับบุคคลที่ ไม่ได้ตั้งตนไว้ชอบแล้ว หรือว่าอยู่ในลัทธิอื่นซึ่งไม่ใช่ลัทธิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้สอนให้บุคคล ให้มีความตั้งมั่นอยู่ในความดี ให้รักษากายให้สงบ รักษาวาจาให้สงบรักษาใจให้สงบ จะได้เป็นผู้พรั่งพร้อม ในความสมบูรณ์ในความเต็มรอบ อันกายวาจาใจ ซึ่งประกอบไปด้วยศีลที่สมบูรณ์ แม้ว่า บางครั้งบางที เราจำเป็นจะต้องทำงานทำกิจกรรมต่างๆบางครั้งอาจไม่สอดคล้องกันบ้าง แต่เนื่องด้วยความจำเป็น บางคนมีสาขาอาชีพ เกี่ยวกับการที่จะต้องไป พรากชีวิตของสัตว์อื่น แต่นั่นด้วยก็เนื่องด้วยอาชีพของเรา แต่จิตที่ยังมีกุศลอยู่ ก็ยังเล็งเห็นถึง ผลแห่งกรรมที่จะเกิดขึ้น บางคนก็ยังหมั่นมาเข้าวัดทำบุญ ร่วมสร้างบูรณปฏิสังขรณ์ เมื่อได้รับแจ้งข่าว ว่าวัดวาแห่งนี้หรือว่าสถานที่ต่างๆกำลังจะมีการปฏิสังขรณ์ ศาลาวิหาร อันเป็น ถาวรวัตถุเป็นเครื่องหมายแห่งการประกาศว่า ศาสนาพุทธมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในแผ่นดินพื้นแผ่นดินแห่งนี้สถานที่ตรงนี้ หมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งมีความยั่งยืนมายาวนาน สืบทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษ รักษากันไว้จนมาถึง ในรุ่นของพวกเราทั้งหลาย ก็เนื่องด้วยการประกอบคุณงามความดี การรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียม การมีจารีตประเพณีที่สืบทอดกันมา จากคนรุ่นเก่า สู่คนยุคปัจจุบัน บางครั้งเราก็ได้รับ ความรู้จาก ปู่ย่าตายาย นำสืบทอดสู่ลูกหลาน ในด้านของ พระภิกษุสงฆ์เองก็เช่นกัน ได้รับการสืบทอด รับการสั่งสอน จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆหลวงปู่หลวงตา จนกลายเป็นบูรพาจารย์ ให้ระลึก คิดถึงอยู่ตลอด ในคำสั่งสอนเหล่านั้น ซึ่งได้รับถ่ายทอดมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้แจกแจงให้ พระคณะสาวกทั้งหลาย ได้นำการเผยแพร่พระพุทธศาสนาออกไปยังหัวเมืองต่างๆ ไปยังแคว้นแคว้นต่างๆ ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขา ดังกุศลในวันนี้ ถ้าผู้มีไม่มีใจยินดี ไม่มีใจศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาไม่มีความศรัทธาเลื่อมใสในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สอนให้คนเป็นคนดีสอนให้คนประพฤติอยู่ในศีลธรรม ให้มีคุณธรรมมีจริยธรรม ให้หมั่นในการสร้างกุศลคุณงามความดี วันนี้ หากเป็นเช่นนั้นคงไม่มีศรัทธาญาติโยมชาวบ้านสันป่าหนาดมาร่วมประชุมกันณสถานที่ประชุมตรงนี้ โดยอาศัยศาลา วัดสันป่าหนาดของเราแล้วก็พื้นที่อันเป็นลานธรรม เป็นลานแห่งความมงคล เป็นลานแห่งมหากุศล ได้ร่วมทำกิจกรรมหลายอย่าง แสดงออกถึงการมีความในความมีความกตัญญู แก่สถาบันพระมหากษัตริย์ อันที่เรายกไว้เหนือหัว เพราะว่าเราท่านทั้งหลาย ที่สามารถมีบ้านเรือน มีครอบครัว มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย เพียบพร้อมสมบูรณ์ ในการเป็นอยู่ นั่นก็เพราะว่าเราได้รับโอกาส ที่พระองค์ท่าน พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย สามารถที่จะแบ่ง ที่ดินให้เรามีที่อยู่อาศัย มีที่ทำกิน มีที่ปลูกบ้านเรือน มีที่ทำไร่ทำนาทำสวน จนเราสามารถมีครอบครัว มีลูกมีหลาน สืบทอดวงตระกูลของเรา จนถึงทุกวันนี้ และยิ่งไปกว่านั้น ยังสามารถมีที่ปักหลักปักฐาน เครื่องหมายของพุทธศาสนา นั่นก็คือวัดวาอาราม ตัวอย่างเช่นวัดสันป่าหนาดของเรา อันมีกันมาตั้งแต่เก่าแก่รุ่นปู่ย่าตายาย แล้วก็รักษากันไว้ นี่ก็หมายถึงเป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงการตั้งตนไว้ชอบดีแล้ว ดังหัวข้อธรรมที่ยกขึ้นมาเบื้องต้น วันนี้ ด้วยการรวมตัวกันของคณะสงฆ์ จึงก่อให้เกิด ความสมบูรณ์ความเต็มรอบ และได้รับโอกาสความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส จึงให้เกิดมีวันนี้เกิดขึ้นได้ ซึ่งเกิดขึ้นซึ่งความสมบูรณ์ อันมีพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง ในบรรยากาศงานวันนี้ และก็ได้รับโอกาส การที่จะบุคคลทั้งหลาย หรือว่าพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ก็ตาม ถึงแม้ว่าจะมีคนฟังธรรม แต่เมื่อไม่มีผู้แสดง ธรรมนั้นก็ย่อมไม่เกิด เพราะว่ามันไม่มีเหตุ ถึงแม้ว่าจะมีผู้อยากแสดงธรรม แต่ไม่มีผู้ฟัง ธรรมนั้นแสดงไปแล้วย่อมไม่เกิดผล นี่จึงเรียกว่าถือว่าเกิดความสมบูรณ์ ความพร้อมเพรียง องค์ประกอบครบถ้วน ซึ่งแต่ละคนแต่ละท่านในวันนี้ทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์และก็ศรัทธาญาติโยมเอง หมายถึงเป็นผู้ตั้งตนไว้ชอบ การเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ที่เดินจาริกธรรมมา หรือผู้ที่อยู่ดูแลวัดวาศาสนาอารามแห่งนี้ แสดงออกถึงความมีความเมตตากรุณา มีความปราณี มีความยินดี มีการให้โอกาส จึงหมายถึงการตั้งตนไว้ชอบดีแล้ว ครูบาอาจารย์ได้เดินทางจาริกประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อแสวงหาโมกขธรรม ในการจรไปในสถานที่ต่างๆ นั่นก็เป็นการประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยได้ทำไว้ก่อนพวกเราแล้ว พระองค์แม้ว่าจะออกผนวช พระองค์ก็ใช้เวลาการจาริกไปเผยแผ่ และก็การปฏิบัติในทุกสถานที่จนตลอดพระชนมายุ จนวาระสุดท้าย ศรัทธาญาติโยมเองก็เช่นกัน การที่จะมีจิตใจที่ตั้งมั่นในความคุณงามความดี ตั้งตนไว้ชอบ วันนี้ได้แสดงออกแล้ว การที่เราสมาทานศีลในข้องดเว้นต่างๆ มีการงดเว้นจากการพรากชีวิตผู้อื่นเป็นต้น นั่นก็หมายถึงว่าวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะรักษากาย
จะยาวไป
พร้อมแล้วที่จะรักษาวาจา พร้อมแล้วที่จะรักษาใจให้เป็นผู้สงบระงับ จนเกิดเป็นสมาธิ ระงับในทุกข์ ระงับในความเดือดร้อน ระงับในการที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและตนเองเดือดร้อน ระงับในการไม่จองเวร ระงับในการไม่เบียดเบียน ซึ่งเป็นทางที่พระองค์ได้วางไว้ให้พวกเราทั้งหลาย เพื่อการที่ใช้ชีวิตของเรือนใช้ชีวิตในสมณเพศ
ท่านเจ้าอาวาส
ให้อยู่อย่างเย็นเป็นสุข วันนี้